เออเรียบร้อย ไปไหนเสียไปแล้วครับผมไปแล้วครับของไง ให้เบิ่งครับผม เบิ่ง ผมว่าซีโร่บ่อยู่นะ รุ่นอาทิตย์ก่อนนะครับนี่ สวัสดีครับผม คือเก่าครับ อากาศครึมๆ พาเลาะยิงปลาแบดครับพี่น้อง บังครับมันจะหมานบ่ มื้อนี้มาหลายคนครับมื้อนี้ แต่ว่าส่วนหนึ่งจะลงไปข้างล่างก่อนครับ ผม อยู่เทิงก่อนมื้อนี้ ขอเบิ่งปลาคอปลาแบนครับ ช่วงนี้ บังครับวันนี้สิหมานบ่ ไม้ปลาคอไม้ปลาแบด คุณครับว่าจะลงไปข้างล่างครับไปไก่ปูน บังครับมันสิหมานบ่ไปครับผม เบาหลายทางด้วยครับ อาเทียนหมาน เบิ่งปลาแบดใหญ่ใส่โลครับผม ถือแล้วบริไทยตอนนี้ครับผม นะครับ เขาปลาแล้ว ไม่เขาปลาผมของ เห็นปะเขาปลากับของนะครับ ผมครับคน เห็นปะ เบิ่งครับผม ตัวใหญ่แค่ครับ ตัวใหญ่ขนาด แป๊บนึงครับ คนเกาหลีเห็นนะ คนเกาหลีครับปลาแบดใส่โลครับผม ใหญ่แห้ง ปลาแบดเนี่ยครับป๊าดใหญ่ใหญ่เนี่ย โหดเดียวแล้ว โอ้หลุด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  โอ้น้ำทุเรศถึงแล้วมันเนี่ย ป๊าดครับผมเดี๋ยวผมสั่งมึงนะตัวนี้ นี่ครับอีหลี ถือของผมไข่แตกปื๊ดครับนะ เบิ้งครับนะ เบิ้ง โพดเหลียแล้ว สามโลสี่โลอยู่ครับนี่พูดนะ เบิ้งครับ ปื๊ดตัวพูดนะ ให้เบิ้งครับผม เบิ้ง ผมว่าสี่โลบ่อยู่นะ รุ่นอาทิตย์ก่อนนะครับนี่ ป๊าดตัว เกี่ยว มันใหญ่ครับอีหลีครับพี่น้องเบิ้งพูดนะ มันไม่หน่อยดิเบิ้งครับแต่เบิ้งไกลๆเลยนะ ป๊าดสองโลสิบกับผมสั่งเมื่อกี้นี่ มันถึงสี่โลครับสองโลสิบ อายะสินแล้วครับ โอ้ยแก้ว ไม้แต่สะพานครับผม โอ้ยครับมีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังครับเมื่อกี้นี่ ยิงปลาไปครับผม เกาหลีมันตีปลาคนละฟังครับคนละฟังคล้อง เขายิงปลาอยู่มันด่าเขา อันตรายครับพี่น้องเด้อฝากไว้ครับผมฝากไว้ให้คิด เป็นบางครั้งมีเกาหลีอยู่ไกลจะไปยิงปลาไกลมันครับ มันคิดว่าเขาไล่ปลามัน บ่ไหวครับแบบนี้ใส่แบบนี้นิสัยแย่เลยครับคนเกาหลีนี่ แย่เลยครับ โอ้ซื้อซะ อยู่คนละฝากทางครับผม อยู่คนละฝากข้องฝากทาง ห้องมาด่าเฮาว่าเฮายิงปลาไล่กวนปลามันไม่ต้องตีปลาอยู่ ฝ่ามาเลยครับด่าด่าคำหยาบครับผมมองง่ายไป ด่าถึงพ่อแม่เฮาพร้อม แย่เลยครับเกาหลีแบบนี้ แย่เลย ก็เลยออกมาผมยันมีปัญหาหลาย ขั้นเลี้ยงตีเลี้ยงต่อยบ่ย่านครับคนไทย แต่ว่าย่านมีปัญหาผมเพราะว่าเขามาหาบ้านเขา แย่เลยครับเว้าซื่อซะ หดหัวใจคนเกาหลีนะ นี่ใช่แบบนี้ มันมาตีปลาผมก็มาหากินเขามาหากินครับผมต่างคนต่างอยู่แต่ว่ามาด่ากันครับด่าหอดพ่อหอดแม่เฮา แย่อยู่ครับแบบนี้ เฮ้ย บ่ไหวครับแบบนี้แย่คนเกาหลีแบบนี้ นิสัยเสียอีหลีครับ ถามก็พ่อครับผมคนเกาหลีแบบนี้เอาซื้อซะ ไม่เคยพอนะครับ ว่าต่างคนต่างหากินนะ ติดก้อนยิ่งเลยผมซีโร่ นี่ครับชื่อนานี่ ติดก้อนยิ่งเลยซีโร่ผมมันนี้พวกเขามาเลยมันนี่ มันนี้อากาศว่าเป็นยังครับมันนี้ มาเลยไล่ไล่แล้วไปแพ้ใจผมตกงี้ตกงี้ เหยียบรอยครับผมมาถือกใช่อะ เออสามตัว สามตัวครับสามตัว สามตัวครับสามตัว มันตัวนึงมาแล้วมาแล้วมาถือกเสียตัวเมื่อกี้นี่ มาถือกอีกโอ้ยอิหยังวะ ปลาแพ้ใหญ่สามตัวยิ่งมาถือก ปลาตัว คุณออกมาเขามาแล้วออกมาแล้ว ออกมาออกมา ออกมา ใช่ ถือว่าล่ะ โอ้ครับจิตใจบ่นิ่งพ่อครับมือนี้ผมซื้อซะถือด่าครับพ่อ บ่เคยถือด่าครับผม แย่ครับแย่แย่แบบนี้ ปลาแบดสามสี่ตัวเป็นตัวใหญ่ครับผม ใช่ละ โอ้ย ไปซ้ำครับปลาแบน เอาจนได้ครับพี่น้อง สองตัวครับสองตัวเดียว ตัวนี้กำลังออกมาครับเอาตัวนี้ก่อน สอดปูดครับใส่หัวเลย ตัวนี้ใส่งามผมปลาแบนนะ เบิ่งครับคุณนะ เบิ่งครับนี่ตัวมันครับนี่บางสีมันหน่อยแต่มันใหญ่ครับนี่ใส่หัวเลย เบิ่งครับผม คุณนะ เบิ่งครับ มันหน่อยครับมันใหญ่ยังนี่ ใส่หัวเลยครับผมลิบมับ เบิ่งครับคุณนะ นี่ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยว ปลาแบดครับผมปลาแบด ลูกดอกกับสายสายลูกดอกก็ได้ เรียบร้อยเรียบร้อยบ่ บ่ถือเสย ปลาตัว น้ำคุณพ่อน้ำเหมา เออ หันขางกันนะ ลูกพี่ น้ำคุณครับผม มันนี่ยิ่งป่าข้างบนครับมันนี่ใจมัน ศูนย์ครับผมใจมันศูนย์แห้งครับคนเกาหลีมาดา แล้วยิ่งป่านิ่งนะครับใจมันเลยนั่น เออ เฮ้ย แบบนี้น้ำพ่อนคุณห้องล่างอย่างเด้ ใส่นอบันนี่ลงน้ำหรอลงน้ำลึก ไม่เห็นแล้ว เออเรียบร้อย ไปไหนเสียไปแล้วครับผมไปแล้วครับของไง ไปแล้วครับผม มือนี้ยิ่งป่าว่ามวนครับบอซื้อซะ ย่อนเอ้าหลุดดิ ว่ามันหลุด มันเรียนย่อนสายครับผมพี่ ปลาไม่พี่ แต่ของเขาเว้ย ยิ่งป่าว่ามวนครับมือนี้บอซื้อซะ ครับ คุณนะ เกาหลีมันตั้งคนสอนครับผมเจอเกาหลีให้เกาหลีด่าครับมันบ่น่าสิมาด่ากันครับเพราะการทำมาหากิน เขาก็หากินครับ มันไม่ได้หากินครับผมมันมาตกปลาแล้วก็ปล่อยมันถึง เป็นเกาหลีที่นิสัยแย่เลยครับมาครับของแท้ครับง่ายขนาดนั้น เออครับใส่นี่ใส่โล่แล้วผม ใส่โล่แล้วครับคุณนะ ครับคุณ แบตใส่โล่ครับผม เห็นไหม เนี่ย แต้มที่สามครับผมแก้ว เห็นสามได้สองโอเคครับผมแก้ว ว้าวซื้อครับพี่น้อง มื้อนี้ยิงปลาบ่ม่วนครับ ว้าวซื้อครับยิงปลาบ่อุ่นใจนะ เกาหลีมันมาด่ามันมาให้ครับผม ตามจริงมันบ่น่ามาด่ากันครับมันบ่น่ามาให้กันนะ การมาหาอยู่หากิน เห็นแก่ตัวครับคนเกาหลีเว้าซื่อซะ ผมสั่งหลายมันมื้อนี้แหละสั่งคนเกาหลี หาคนดีบ่มีครับผมเกาหลีผมเว้าซื่อเลย ขนาดพอมาหากินครับผม ต่างคนต่างหากินกันยังมาให้กันมาด่ากันนะ โอ้ผมสักก็พอนี่ละ งึดไหลวะ ด่าฮอดพ่อแม่เฮาด่าฮอดเฮาแม่เราได้ยิงปลาเฮาหมดครับบัดนี้ ใจมัน นะครับ งึดไหล ขนาดตีปลาเขาเราฟังนะครับหากินเขาเราฟังนะเขาเราฟังนำนะ ห้องด่าเฮา ม่วนมวนครับผม ไปครับ มันนี่โอ้ขับใจมันจังไดบุยิงปลาเฮาม่วน บางทีเห็นปลาแบดไงโอ้ย ข้าจะจมให้เกาหลี ไปใส่แล้วเนาะนี่ ปลาในล้าหลายครับน้องมึงนะ พี่ หางสั้นสักหลาครับหนึ่งสองสาม โมยิ่งครับผมสี่ตัวจุ่มนึงครับนี่ ประมาณสิบกว่าตัวครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าตัวหกตัวครับผม พูดหน่อยเห็นปะ สังเกตขึ้นน้ำมันแล่นน่ะโมยิ่งครับผมโมยิ่ง พ่อมักปลาไหนครับ ต้องเอาตัวเนี้ยต้องเอารุ่นบัก ว่าไงครับเอาบัก สิบโลขึ้นแล้วครับผม มักแบบนั้นครับ เอาบักสิบโลขึ้นเลยนะ โอ้ครับว้าวเรื่องเก่าครับจมพอลูกถอดอยากจมครับเด้อ เรื่องเกาหลีเมื่อกี้ครับผมว่าประทับใจยังนะครับ มาด่ากันแบบนี้บ่ไหวครับบ่ไหว ด่าเขาแบบ รู้สึกน้อยใจครับผมคำด่าเขา กับการความเห็นแก่ตัวของเขานะ ต่างคนต่างหากินครับหาอยู่คนละฝากฟังครับเขาจะฟังไกลๆขึ้นเห็นไหม คนละฟังนะครับผมเขาอยู่ไกลๆนะ ห้องมาด่ากัน ขั้นยันขั้นมีปากเสียงกับยันเขาแจ้งตำรวจมาจับครับผม ไปครับ ขอโทษขออภัยครับเด้อ นี่จมไปฟัง ยังไงได้ ไปครับลงข้างล่าง ป่าแบดนี่ครับพี่น้องไล่กันโอ้ยครับไปแล้ว ไล่กันนะผม ป่าแบดนี่ครับป่าแบดนี่ โอ้เสียดายแต่ว่า เรียบร้อยวะ ก็ถือเสือครับผมตัวไง สองตัวครับสองตัว เมื่อกี้มาเป็นคู่ครับเมื่อกี้คุณคุณตัวนึง เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างอาติกเอาพ่ออย่างอาติกโอ้ย คืออ่อนเหรออย่างอาติกนะ อย่างอาติกอ่อนนะผม มันเลียนครับมันเลียนมันเลียนเลียนเนี่ยแท้ ใช่ละมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันตอนหมูครับมันตอนหมู มันตอนหมู ตอนหมูตอนหมูเดี๋ยว สองตัวหนึ่งสอง สองตัวครับตัวนี้ถากหัวตัวนั้นถากหัว ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงหลอดปอง ยิงหลอดปองครับไปแล้วไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ คุณน่ะเห็นปะ หัวโปมันเลยนะ คุณน่ะเห็นปะครับ นี่ตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าไปเย็นเย็น เจ้าของนั่นละอึ๊บโอ้ครับใส่สวยครับผมชุบ คุณนะ สอดปุดครับผมใส่สวย แล้ว ตัวนึงมาไปครับตัวนึงมันวนวนกันสองตัว สามตัวเอ้ามาไป มันครับผม ใส่สวยครับผม ใส่สวยๆงามครับ เนี่ย ใส่สวยมากครับผมแจ๋ว ไปครับพี่น้องครับห้องครับอันนี้ วันนี้ผลงานได้หลายครับวันนี้ทั้ง มวยครับวันนี้ยิ่งป่ามะมวนครับผมมะมวนในใจ พอมันยิ่งป่ามาเจอคนเกาหลีแบบนี้แล้วมันก็แย่ครับรู้สึกแย่นะครับ ถือคนมาด่ามาว่าให้แบบนี้มันก็อาเกลียดครับผมมันก็น้อยใจครับ ป่าครับ น้อยใจเพราะยังครับผมมาหากินน้ำกันครับแต่ว่าคือว่าครับเพราะ ขนาดตีป่าคนละฟังครับคนละฟังคนละฟังของ คลองน้ำยังไงเหนียว ห้องใส่ห้อง ไล่ห้องนี้ครับผม มันเลยกลายเป็นน้อยใจครับถึงมันด่าแบบ ด่าแบบคำหยาบบ้านเฮาครับผมคำบ้านเฮาก็ด่าคำหยาบด่าถึงพ่อถึงแม่เฮาครับผม ด่าแบบหยาบครับผมมันเลยน้อยใจครับ ผมมาหากินแต่ว่า เขาบัดไล่เฮานี้ ด่าคำแบบหยาบครับ ผมเลยสิกลับของครับผมมันนี่เอาพ่อกินครับผมมันนี่ตามคลิปครับมันนี่ยิ่งป่ามะมวนครับมัน มาครับผมเจ้ายิ่งมะมวน นี่ครับตัวนึง นี่ กลับของครับผม ไปครับผมกลับห้องครับบัดนี้ ขาดตกบกพร่องอันใดขอโทษขออภัยครับเด้อเว้าลิ้นแข็งเว้าลิ้นพันกะ ขอโทษขออภัยครับผม คอมเมนต์ติชมมาได้ครับ น้อมรับคำติชมครับผมพร้อมปรับปรับปรุงพร้อม ไปครับผมครับของครับบัดนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ